กลับมาพบกันอีกครั้งฮะสำหรับคลิปสอน Python ข้อนี้ฮะข้อนี้เป็นข้อที่เรียกได้ว่า ไม่ง่ายสักทีเดียวเนาะมีอะไรที่ต้องคิดนิดนึง ข้อนี้มีชื่อว่า what am I missing ใครหายไปนะฮะ ก็คือข้อนี้ครับมี enter digit จะเป็น sequence นะฮะ ของ digit ตั้งแต่0ถึง9เนาะ เข้ามาครับยาวๆไม่รู้ว่ามีกี่ตัว ยาวๆเลย ก็คือก็จะถามว่าในเซตเนี้ย ตัวไหนหายไป ก็คือมันจะมี4กับ6หายไป ไม่มี4กับ6มี0 1 2 3 ไม่มี4นะ5ไม่มี6 7 8 9นะครับ อะไรแบบนี้ครับ ถามว่าเลขไหนเนี่ยที่หายไปบ้าง แล้วก็เขามีเคสจุกจิกนิดนึงว่าถ้าเกิดมีหลาย ๆ ตัวก็เป็นคำว่า are ซะ ถ้าเป็นตัวเดียวคำว่า is ถ้าไม่มีเลยก็เป็นคำนี้ฮะ ก็มี guideline ให้นะครับ ใครคิดออกเขียนเลยเนาะ pause ลองฝึกดูก่อน ถ้าทำไม่ได้ค่อยดูดีกว่านะฮะ อันนี้แนะนำมาก ๆ เลย เขียนโปรแกรมต้องฝึกนะครับ โอเค แต่คิดไม่ออก ดูพร้อมกันครับ step แรกฮะ เราก็รับ input ก่อน แน่นอนเนาะ คำก็ copy wording เข้ามาแล้วกัน ครับ ทำยังไงดี เรามี input เวลาคิดเขียนโปรแกรมไม่ออกใช่ไหมฮะ เอากระดาษมาเขียนครับ วาดรูปอะไรเงี้ยดู มันจะช่วยได้เยอะครับ ทำยังไงดีฮะ เอางี้เราเป็นมนุษย์ เราเป็นมนุษย์ เราเป็นคนเราทำยังไง มีหลายวิธีด้วยกันเนาะ วิธีหนึ่งก็ นับเลขดู1นั้น1ดู2มี2ดู3มี3ดู4มี4ดู5มี5อย่างนี้ใช่ไหม อีกวิธีหนึ่งครับ เป็นวิธีที่ใช้ได้เหมือนกัน ก็คือวิธีเราจะใช้ด้วย คือการที่เราสร้างตารางขึ้นมา เป็นตารางครับ 10ตัวยัง เรียบร้อยครับ ตอนแรกฮะ มันเป็นกากบาทไว้ เนาะมันกากบาทไว้ พอ1เฮ้ย งั้นเราไปติ๊กถูกช่อง1ติ๊กถูก2เฮ้ย งั้นเราติ๊กถูกช่อง2ติ๊กถูก3เฮ้ย งั้นเราติ๊กถูกช่อง3ติ๊กถูก4ติ๊กถูกช่อง4ติ๊กถูก5ติ๊กถูกช่อง5 5ติ๊กถูกช่อง5นี่ฮะ ติ๊กถูกช่อง1ช่อง2ช่อง3ติ๊กถูกแล้ว จบครับ สุดท้ายอันที่ติ๊กผิดนี่แหละ คืออันที่ missing ถูกไหม เราจะใช้แบบติ๊กถูกติ๊กผิดก็ได้ หรือเราจะใช้เป็น ให้ติ๊กผิดเนี่ยเป็น0ติ๊กถูกเป็น1ก็ได้ครับ เนาะแค่นั้นเอง มาครับดูกัน เห็นไหมฮะ step คือการที่เราวิ่งดูทีละเม็ดของเจ้า sequence string นี้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นครับ เราก็ loop ฮะตัดมาดูทีละเม็ด โดยการใช้ loop in range ซึ่ง เราอ้างอิงตรงๆไม่ได้ใช่ไหม แล้วก็ไปอ้างอิง index ของมันแทน length index ของมันแทนเนาะตั้งแต่0จนถึง length -1ของมันเนาะเห็นไหมครับ เมื่อกี้เราไม่ได้มีการคิดอะไรเลยเนาะก็ถ้าเกิดเจ้า sequence ตัวที่ i เนี่ย ก็คือตัวที่เรากำลังพิจารณาอยู่ มันเป็นเลขอะไร ก็ให้ติ๊กช่องนั้นเป็น1นี่ฮะ ซึ่งเราก็มีอยู่ทั้งหมด 10 ช่องตั้งแต่0ถึง9อยู่แล้ว เจอเลขอะไรติ๊กเลย เจอเลขอะไรติ๊กเลย โอ้ easy and so simple แค่นี้เอง แต่ว่าเห็นไหม เจ้านี่เนี่ยเป็น string การจะอ้าง index ได้ต้องเป็น int แล้วก็ cast มันให้เป็น int แค่นี้เองครับ เราก็จะได้ไอ้เจ้าตารางถูกผิดเมื่อกี้ออกมาแล้ว ง่ายใช่ไหมล่ะ แต่ครับ แน่นอนโจทย์มันวุ่นวาย ทีนี้ เขาไม่ได้ถามตารางกันเนาะเขาถามว่าแล้วตัวไหนคือใช่ใช่ไหม เราก็ loop อีกทีหนึ่งครับ แล้วดูว่าอันไหนยังเป็นเลข0อยู่ ก็แปลว่าอันนั้นแหละ ต้องปริ้นเห็นไหม เห็นภาพใช่ไหมง่ายนิดเดียวเนาะ แต่ว่าโจทย์มันจุกจิกนิดนึงฮะ มันก็คือมันจะบอกว่าถ้ามี2ตัว เป็นคำว่า are มีตัวเดียวเป็นคำว่า is ไม่มีเลยเป็นคำนี้โอ้วุ่นวายจริงๆ ไอเดียหนึ่งง่ายๆก็คือ เรางั้น เราไปคิดข้างหลังก่อน ว่ามีเลขกี่ตัว ถ้ามีเลขตัวเดียว มี string เนี่ยตัวเดียวอย่างเงี้ย เราก็ให้เป็นคำว่า is ค่อยเอาคำว่า is มาใส่ทีหลัง แล้วค่อยปริ้นเก็บใส่ตัวแปรไว้ก่อน เก็บใส่ตัวแปรไว้ก่อน เอ้ยมี2ตัวคำว่า are เนาะ ถ้ามันไม่มีเลยก็เป็น there is no missing digit อะไรเงี้ยว่าไปนะครับ เอาละมาลุยกัน string เปล่าอย่างนี้ไว้ก่อนเนาะถัดมาฮะลุยลุยหน่อยเว้ยลุยทำไงดี ก็แน่นอนครับ ลุยในไหน ลุยในนี้ใช่ไหมตารางที่เราทำเสร็จไปแล้วเนี่ย ก็10ช่องเนาะ10ช่องนะฮะถ้าเกิด เจ้านี่ยังไม่ถูกติ๊ก ก็คือเป็น0อยู่ วงเล็บมีไม่มีก็ได้นะบางทีมีก็อ่านง่ายดีครับ ยังไม่ถูกติ๊ก ก็ให้อะไร ให้เอา out เนี่ย เพราะมันจะเป็นเลขข้างหลังใช่ไหม ก็ต่อเอา i ไปต่อ แต่ว่ามันต้องมีเว้นวรรคระหว่างกันเนาะ ก็คือบวก string เปล่าเข้าไปด้วยนะฮะ จบแล้ว ทีนี้คอนเซปต์เดิมครับ ถ้าเกิดมันเป็นไม่มีเลยเนี่ย get ไหม ถ้าเอาเนี่ยมันไม่มี ถ้าเอาเนี่ยมันไม่มีเลย ก็แปลว่ามันต้องเป็น string เปล่าเหมือนเดิมเนาะ มันไม่เข้าไอ้นี้เลย เพราะ missing digit ทุกตัวเนี่ยทวงเติมเต็มด้วย1หมด มันจะไม่เข้านี้เลย ก็จะเป็น string เปล่าเหมือนเดิม อันนี้ไม่มีก็ได้ เนาะ มันก็จะไป print คำว่าปุ๊บปุ๊บ there is no missing digit ครับ ถ้าไม่ใช่ งั้นเอา เท่ากับเท่ากับเอาอะไรอะทีนี้ ยากเลยฮะ แต่ว่าครับเรารู้อย่างหนึ่ง เรารู้ว่า ขนาดของมัน ต้องเป็น1เพราะมันต้องเข้าอันนี้ใช่ไหมครั้งหนึ่ง คำถามคือเป็น1หรือเปล่า ใช่1หรือเปล่า คำตอบคือไม่ใช่เนาะ เพราะอะไร เพราะว่า i เนี้ยก็ตัวหนึ่งใช่ไหม ช่องว่างเนี้ยก็อีกตัวหนึ่งเนาะ ก็จะเป็น2สำหรับการทำครั้งเดียวเนาะ เป็นคำว่า only one เลยนะ the only one เนี่ย จุบ จุบ แล้วไงต่อครับ ก็บวกด้วยตัวข้างหลังที่เราคิดมาแล้วไงสิ สุดท้ายครับ ก็คือ ลดทุกกรณี จะเข้ากรณีนี้ เนาะ แล้วก็บวกตัวข้างท้ายที่เราคิดเอาไว้แล้ว รอไว้แล้ว นะฮะ รันดูก็น่าจะผ่าน แต่จะมีปัญหานิดนึงก็คือ นี่ฮะ i เนี่ยมันเป็นอะไร มันเป็น int ส่วนตัวเนี่ยเป็น string มันมาตอนตรงๆยังไม่ได้ฮะก็ต้อง cast มันก่อน เนาะ กรณีเดิมๆนะฮะ การ cast ก็เป็น เรื่องที่ผิดกันได้ง่ายนะครับ ลองรันดูว่าจะถูกไหมเอ่ย โอเคครับ ลองกันดู ฮึบปึ๊บ ฟึบ ก๊อปมันเลย มา ให้ผลลัพธ์ตรงกับเขาครับ ก็น่าจะถูก เรียบร้อยครับ ก๊อปมาดูฮะ เฮ้ย เราต้องอ่านใหม่ด้วย The only missing digit เรียบร้อยฮะ ขอกรณีสุดท้ายแล้วครับ เอ้ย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  เห็นไหมเอ่ย ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะ ครับผมก็ นี่ก็เป็นไอเดียหนึ่งนะฮะสำหรับการทำโจทย์ข้อนี้เนาะ จริงๆก็มีวิธีอื่นนะฮะอาจจะไอ้เจ้า out เนี่ยอาจจะเป็น list ก็ได้ แล้วก็ append มัน สุดท้ายก็มาเชื่อมมันด้วย string เปล่าอะไรเงี้ยมันมีหลายวิธีครับ ก็ ฝึกๆนะฮะ ฝึกมือดูเนาะโจทย์ programming เนาะครับ ก็ ขอบคุณฮะ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ก็ติดตามคลิปหน้าๆต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ